ไซส์ที่น้องปูสอนถักวันนี้จะเป็นไซส์ S นะคะ อันนี้ก็คือเอาตัวบิกินี่จริงๆที่น้องปูใส่มาวัดนะคะสำหรับใครที่ใส่ไซส์ M ไซส์ L หรือว่าไซส์ XL นะคะ เราสามารถนำตัวกางเกงบิกินี่ของเรามาวัดได้เลยนะคะ ในส่วนของการวัดก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะวัดความสูงจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะคะ ก็โดยรวมแล้วของเราก็จะเป็น 44 เนาะ นี่ ก็จะเป็นทั้งหมด 44 นะคะ แล้วก็เราก็จะวัดในส่วนของช่วงกลางนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ ว่าเราจะขึ้นโซ่อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ในส่วนของ ตรงกลางตรงนี้นะคะ อันนี้น้องปูอยู่ที่ประมาณ 7.5 นะคะ 7.5 โอเค ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดเข็มที่เราใช้ถักกันนะคะ น้องปูใช้เป็นเข็มทองเบอร์ 4/0 นะคะ แล้วก็ไหมที่ถักก็จะเป็นไหมคอตตอนนมขนาด4พาย หรือว่าใครอยากใช้ไหมฝ้าย หรือว่าไหมชนิดอื่น ไหมซัมเมอร์ หรือว่าไหมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ ตอนนี้น้องปูมีไหมคอตตอนนมนะคะ ก็เลยจะถักให้มัน match กับชุดเสื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นโซ่กันค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็ถักขึ้นโซ่ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ น้องปูจะถักขึ้นโซ่ประมาณ 12 โซ่นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ โอเค ค่ะ ในส่วนของการวัดนะคะ น้องปูจะเหลือริมขอบด้านข้างตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเราจะถักเก็บริมขอบด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องปูจะขึ้นโซ่แค่ 12 โซ่นะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ค่ะ พอเราถักขึ้นโซ่มา 12 โซ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถักต่อนะคะ ในส่วนของการถักต่อนะคะ น้องปูจะจับห่วงโซ่ที่ 12 ตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็จะถักขึ้นโซ่ ไปอีก 1 2 3 3 โซ่นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็จะวนกลับมาแทงห่วงโซ่ที่ 12 ที่เราจับไว้ตรงนี้นะคะ ก็แทงลงไป ควักไหมขึ้นมา ค่ะ ควักไหมลอด2ลอดผ่าน2นะคะ ก็คือการถัก double crochet นะคะ พันหัวเข็มค่ะ next ถัก double crochet ค่ะ พันหัวเข็ม next ถัก double crochet ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะถัก double crochet นะคะ เรื่อยๆจนถึงริมฝั่งด้านซ้ายเลยนะคะ ค่ะ พอเราถักมาครบทั้งหมด 12 หลักนะคะ รวมกับหลักห่วงโซ่ที่เราขึ้นด้านข้างก็จะเป็นทั้งหมด 13 หลักนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวที่ 2 กันค่ะ ในส่วนของแถวที่ 2 นะคะ เราจะถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมด 3 โซ่นะคะ แล้วก็ทำการพลิกชิ้นงาน ค่ะ ในส่วนของแถวที่2นะคะเราจะเริ่มทำการถักขยายนะคะเพราะว่าเราจะถักจากแผ่นด้านหลังของตัว บิกินี่กันนะคะก็คือเป็นด้านหลังแผ่นตรงนี้นะคะเราจะขยายตั้งแต่แถวที่2เลยนะคะเพื่อที่จะให้ตัวบิกินี่เราเก็บก้นได้ดีนะคะก็แทงด้านบนหัวหลักแรกนะคะตรงนี้1 double crochet รวมกับหลักห่วงโซ่ก็จะเป็น2หลักนะคะพันหัวเข็ม next หลักที่2ค่ะ ถัก double crochet ที่1พันหัวเข็มแทงลงที่จุดเดิมนะคะแล้วถัก2 double crochet นะคะ 2 double crochet ค่ะก็จะได้ทั้งหมด4หลักนะคะ ถัดมาค่ะเราก็จะถัก double crochet นะคะ ด้านบนหัวหลักที่3ด้านบนหัวหลักที่4ด้านบนหัวหลักที่5 6 7 8 9 10 11ค่ะเราจะถัก double crochet นะคะที่เป็นหลักเดี่ยวมาถึงหลักที่11นะคะ ก็จะเหลือ2หลักด้านข้างนะคะก็จะเป็นหลักด้านบนตัวนี้แล้วก็หลักด้านข้างนะคะ ในส่วนของ2หลักสุดท้ายด้านนี้เราจะทำการขยายนะคะก็จะถัก2 double crochet ลงในหลัก นะคะ1แทงที่จุดเดิมค่ะ2ค่ะแล้วก็ หลักด้านข้างนะคะน้องปูจะแทง ไปด้านข้างเลย1แล้วก็2นะคะ โอเค ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปต่อแถวที่3ค่ะถักขึ้นโซ่3เหมือนเดิม1 2 3นะคะพลิกชิ้นงานค่ะพันหัวเข็มแทงด้านบนหัวหลักแรกนะคะ โอเคถัก double crochet พันหัวเข็ม next ถัก2 double crochet ค่ะ แทงที่จุดเดิมค่ะ โอเคก็จะได้ทั้งหมด4หลักนะคะริมด้านข้าง ถัดมาค่ะถัก double crochet นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะยาวไปถึงฝั่งด้านซ้ายมือเราจะเหลือไว้ทั้งหมด2หลักนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะแล้วก็จะเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะก็คือ หลักนี้แล้วก็หลักริมด้านข้างนะคะเราก็จะถัก2 double crochet ลงในทั้ง2หลักนี้นะคะ1แทงที่จุดเดิมค่ะ2แล้วก็หลักด้านข้างค่ะแทงด้านบนหัวหลักเลย1 2 โอเค เราสังเกตดูว่าก็จะเริ่มขยายออกด้านข้างประมาณนี้นะคะ ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ในส่วนของแถวที่ 4 แถวที่ 5 แถวที่ 6 นะคะ เราก็จะถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความ สูง 22 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าก่อนจะถึง 22 เซนนะคะ เราจะทำการเพิ่มลายด้านบนนิดนึงนะคะ จะเพิ่มลายลูกเล่นนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนเลยนะคะ ให้เพื่อนๆขยายด้านข้าง2ฝั่งนะคะ แล้วก็ถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องปูก็ถัก มาได้ขนาดความยาวอยู่ที่ 21 เซนแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ เราจะถักความยาวอยู่ที่ 22 เซนเนาะ โอเค ในส่วนของแถวสุดท้ายนะคะ เราจะทำลายด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวน้องปูจะถัก ลายขึ้นโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้น้องปูจะถักขึ้นโซ่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ทำการพลิกชิ้นงาน ตรงนี้นะคะเราจะถักลงไปที่จุดเดิม ถักขึ้นโซ่2ค่ะ 1 2 แล้วก็เว้น2หลักนะคะ 1 2 มาแทงหลักที่3นะคะ ก็คือหลักนี้ 1 2 แทงหลักที่3ค่ะ พันหัวเข็ม แล้วก็ next ถัก double crochet ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักขึ้นโซ่2ค่ะ 1 2 พันหัวเข็ม เว้น2หลักเหมือนเดิมค่ะ 1 2 มาแทงหลักที่3 แล้วก็ถัก double crochet ต่อนะคะ ค่ะ ถักขึ้นโซ่2 พันหัวเข็ม เว้น2หลัก มาแทงหลักที่3 ถัก double crochet แล้วก็ double crochet นะคะ โอเค เราจะถักแบบนี้นะคะ ยาวไปจนถึงอีกฝั่งด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ พอถักมาถึงริมฝั่งด้านซ้ายนะคะ มันจะเหลืออยู่2หลักเนาะ เดี๋ยวเราจะแทงไปด้านข้างเลยนะคะ โอเค แล้วก็รวบหลัก ดึงไหมขึ้นตัดด้ายได้เลยนะคะ โอเค สำหรับชิ้นแผ่นหลังเราก็ถักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถักต่อในส่วนของส่วนด้านหน้ากันนะคะ ค่ะในส่วนของส่วนด้านหน้าที่เราจะถักขึ้นมานะคะ ที่เราจะยังไม่ขยายนะคะ ก็ให้เราวัดจากในส่วนของตัวบิกินี่ของเราเลยนะคะ ก็เราก็จะกะนะคะ ในส่วนของตรงไหนที่มันขยายออกไปด้านข้างตรงนี้นะคะ น้องปูจะถัก โดยที่ไม่ขยายขึ้นไปประมาณถึงช่วงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรนะคะ อันนี้ในส่วนของการที่เราถักขึ้นมาเนี่ยของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าบางคนถ้าใครถักไซส์ M นะคะ ไซส์ L ก็จะตามที่เรา บิกินี่ที่เราใส่เลยนะคะ น้องปูจะถักขึ้นมา7เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ จะเป็นด้านนอกเนาะ อันนี้ด้านใน ค่ะ เดี๋ยวเราทำการเชื่อมนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ 2 4 6 8 10 12 12 หลัก ถ้าเรารวมกับหลักด้านข้างตรงนี้จะเป็น13นะคะ ก็แต่น้องปูจะแทงแค่12นะคะ ก็คือแทงด้านบนหัวหลักตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไม้ไว้ด้านหลังนะคะ ถักขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3 ค่ะ พันหัวเข็ม next ถัก double crochet ถัดมาเลยค่ะ ถักทับปลายไหมที่เราเหลือไปด้านหลังด้วยนะคะ 3 3หลักแล้วนะคะ 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงน้องปูจะทำการตัดปลายไหมตรงที่เราถักทับมาออกนะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะคะ เราตัดออกได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่กลัวที่เราจะจำจุดเชื่อมไม่ได้นะคะ ที่จริงเรามองดูลายมันก็จะเห็นอยู่ แต่ว่าเรากะได้เลยก็ได้นะคะ เพื่อจะได้เห็นชัดว่าตรงนี้เป็นช่วงกลางนะคะ โอเค 11 แล้วก็ 12 นะคะ หลักสุดท้ายด้านข้างตรงนี้ ค่ะ ไปต่อ ขึ้นโซ่3 พลิกชิ้นงานค่ะ สำหรับปลายไหมตรงนี้นะคะ เราจะทำการเย็บเข้าไปกับตัวชิ้นงานหรือว่าถักทับไปเลยก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวน้องปูถักทับไปเลยดีกว่า พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ เราจะแทงด้านบนหัวหลักที่2นะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านบนหัวหลักที่1ใช่ไหมคะ เราจะ next ข้ามมานะคะ จะมาแทงด้านบนหัวหลักที่2ตรงนี้นะคะ โอเค ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด2หลักนะคะ ตรงนี้เอาไว้เย็บดีกว่า ไม่ค่อยเนียน 2หลักแล้ว ถัดมาค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11ด้านบนหัวหลัก แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ12จะเป็นหลักห่วงโซ่ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะเราจะได้ทั้งหมด12หลักนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปจนถึงแถวที่7นะคะแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6แถวที่7โดยที่เราไม่เพิ่มหลักนะคะ ขึ้นโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็มาแทงด้านบนหัวหลักที่2ค่ะในส่วนของตัวนี้น้องปูก็ถักมาครบทั้งหมด7แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของแถวที่8นะคะในส่วนของแถวที่8นะคะถักมาจนถึงด้านบนตรงนี้นะคะเราจะถักแพทเทิร์นเดียวกันนะคะก็คือขยายฝั่งด้านข้างแล้วก็ฝั่งด้านข้างฝั่งด้านซ้ายฝั่งด้านขวานะคะ ถักขึ้นโซ่3โซ่ค่ะ1 2 3พลิกชิ้นงาน เราจะทำการถักขยายแค่ ด้านข้าง1หลักตรงนี้นะคะเราจะแทง แป๊บนึงนะคะกล้องไม่โฟกัสเราจะแทงด้านบนหัวหลักแรก ตรงนี้ ถัก double crochet ค่ะ แล้วก็ next ถัดมาตรงนี้ เราจะถัก1 double crochet แล้วก็1 double crochet เราจะถัก1 double crochet ไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึงริมฝั่งด้านนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มฝั่งด้านซ้ายมือเหมือนกันนะคะ ค่ะก่อนจะถึงด้านข้างนะคะก่อนจะถึงหลักสุดท้ายนะคะก็จะมีหลักนี้แล้วก็เป็นห่วงโซ่ด้านข้างตรงนี้นะคะเราจะถักลงก่อนหลักสุดท้ายนะคะทั้งหมด 2F นะคะลงในหลักเดียวกันก็คือ2 double crochet นะคะ 2 double crochet ลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มแทงด้านบนหัวหลักด้านข้างนะคะ หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ โอเคก็จะเป็นการขยายออกแบบนี้นะคะ ไปต่อแถวที่9ค่ะ พลิกชิ้นงานกลับมา เหมือนเดิมเลยค่ะขยายแค่ริมฝั่ง ด้านบนหัวหลักแรกตรงนี้ แล้วก็ next ถัด1 double crochet next ถัดมาค่ะ ถัก1 double crochet เหมือนเดิม อันนี้น้องปูก็ถักในส่วนของ ส่วนขยายฝั่งด้านหน้านะคะ ตั้งแต่แถวที่ 8 ถึงแถวที่ 21 นะคะ จนครบ แล้วนะคะ ก็จะได้ขนาดเท่ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวสุดท้ายกันนะคะ ในส่วนของแถวสุดท้ายนะคะ เราจะถักขึ้นลายโชว์แบบนี้เนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถักขึ้นโซ่ 3 พลิกชิ้นงาน พันหัวเข็ม แทงลงที่ด้านบนหัวหลักแรกนะคะ แล้วก็ถัก2โซ่ 1 2 พันหัวเข็ม สกิปข้ามไป2หลักมาแทงหลักที่3นะคะ ถัก double crochet ที่1 แล้วก็ double crochet ที่2 2โซ่เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม skip 1 skip 2 แล้วก็แทงหัวด้านบนหัว หลักที่3นะคะ ค่ะก็มาถึงริมฝั่งด้านข้างนะคะ 1 2 3 ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย แล้วก็ จะแทงเข้าไปตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเค ต่อจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริมขอบด้านข้างนะคะ ขึ้นโซ่1ไปเนาะ ถักขึ้นโซ่2นะคะ เราจะพันหัวเข็มนะคะ เราจะถัก half double crochet ในการเก็บริมขอบด้านข้างนะคะ เพราะว่าน้องปูอยากให้ริมขอบด้านข้างออกมาเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าใครจะถักเป็น single crochet ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ในส่วนของ ที่น้องปูถักนะคะ น้องปูจะถักเป็น half double crochet นะคะ ในแต่ละหลักจะแทงลงไป2ครั้งนะคะ นี่หลักในแต่ละหลักแบบนี้นะคะ